สวัสดีครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมา เก็บแหนแดงนะครับ อันนี้เราจะเก็บไปให้ ปลานิลนะครับผม เบื้องต้นเราก็จะไปเลี้ยง เลี้ยงให้ได้ปริมาณเยอะๆก่อนนะครับ พอได้เยอะแล้วทีนี้เราก็มาตัก เอาไปลงบ่อปลานิลให้ปลานิลกินนะครับ เป็นอาหาร ช่วยลดต้นทุน นะครับผม ค่าหัวอาหาร อันนี้ ไม่เพียงแค่ให้ปลานะครับผม ให้เป็ดให้ไก่ก็ได้นะ เป็ดไก่ก็กินดีครับผม มีโปรตีนสูงด้วยนะครับ
บ่แกก็ได้
สำหรับแหนแดง
หมายถึงว่า
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผม ช่วยลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ เวลาเรา เลี้ยงแหนแดงนี่เราก็ไม่ได้ให้อะไรมากนะ แค่ปล่อยไว้ที่สระ ปล่อยไว้ที่บ่อ บ่อดินที่ เป็นบ่อปลาที่เขาไม่กินพืชนะครับผม อาจจะเป็นพวกบ่อปลาดุกอย่างนี้ครับผม บ่อปลาช่อนอย่างนี้นะ พวกนี้มันจะเป็นอ่าปลากินเนื้อ เขาจะไม่ค่อยกิน พวกแหนแดงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไปให้ปลานิลนี่ แป๊บเดียวนะครับผม หนึ่งกระสอบนี่ก็หนึ่งวันนะครับผม ก็ช่วยลด ค่า หัวอาหารปลาไปได้เยอะนะ วันหนึ่งวันหนึ่งจากที่เราเคยให้ หัวอาหารปลากินวันละหนึ่งกระสอบอย่างนี้ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ เกือบครึ่งนะผม ก็เอ่อมันก็ ก็ดีนะครับผม ดีขึ้นดีขึ้นดีกว่า วันละกระสอบกระสอบ อย่างน้อยเหลือสักอ่าหนึ่งถังอย่างนี้ก็ยังดีนะผม ต่อหนึ่งกระสอบ อันนี้ก็เป็นแนวทาง นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผมลองลองดูนะครับผม นอกจากแหนแดงแล้วก็จะมีผักบุ้งนะครับ ที่ปลานิลกินดีนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเศรษฐกิจ แบบพอเพียงนะผม ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ